ตอนนี้ นะฮะทำไมภูมิใจไทยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เพราะคำพูดของเนวิน ตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังลุมกินโต๊ะเนวินไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขวา เกมจะปรับตัวอย่างไร นะฮะอยู่ที่ vision ของผู้บริหารเขาเอง นะครับซึ่งเรื่องนี้ยังมีเวลาอีกยาว แต่อย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ชั้นสูง ภูมิใจไทยยังคงอยู่ฝ่ายขวา แต่ความเป็นขวาของเขาถ้าไม่ชัดเจน ก็จะ ผลัก ถูกผลักออกนอกกระดานทันที สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการเมืองนะประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้มีการสกัดอนุทินไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีในการวางกลยุทธ์ทางการเมือง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องสสของภูมิใจไทย ไม่ว่าจะเป็นร้อง เรื่องคุณสมบัติ เรื่องการบุกรุกป่าเรื่องของกนกวรรณนะ จนเป็นที่มาของศาลตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตคราวนี้น้องชาย นะของเนวินชิดชอบจนเป็นที่มาของศาลถูก พักได้สั่งพักการทำงานน้องชายของเนวินชิดชอบ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ที่ผ่านมาก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ประเทศไทยการเมืองไทย
ครับ
ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรเชื่อผมเถอะ
อ๋อ
และสิ่งที่มันเป็นกลไกสำคัญที่สุดเนี่ยการตัดสินของประชาชน
ครับ
ณวันลงคะแนนเลือกตั้งนะ
อืม
จะเป็นตัวบังคับให้นักการเมือง
อืม
และพรรคการเมืองต้องรู้ว่าประชาชนต้องการอะไร ส่วนหนึ่งที่บุรีรัมย์มาจนถึงวันนี้
อืม
และพัฒนาแบบก้าวกระโดดใน10 ปีเติบโตมากกว่าจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เพราะเราไม่มีขั้วนโยบายที่มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้พรรคการเมืองต้องตัดสินใจ
ครับ
ถ้าคุณทำในสิ่งที่มันเป็นไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนและส่วนรวมเนี่ย
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เราก็ร่วมด้วยไม่ได้
อืม
แต่ถ้า นโยบายวิธีคิด มันนำไปสู่ประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนส่วนรวม
ครับ อืม
มาก่อนส่วนตัว
อืม
ทุกอย่างมันไปได้หมดอ่ะ
อืมหมายถึงความสัมพันธ์กับคุณทักษิณด้วย
เรื่องในอดีต คำถามว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นของใคร
อืม
ตอบผมหน่อยดิ
อืม
พรรคเพื่อไทยเนี่ยขับเคลื่อนด้วยใคร
อืม
ใครกำหนดนโยบายพรรคเพื่อไทยใครบริหารพรรคเพื่อไทย
อืม
ถ้าหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคแกนนำพรรคเพื่อไทยปัจจุบันเป็นผู้บริหารทั้งหมดเนี่ย
อืม
แล้วมันมีความขัดแย้งอะไรกับอนุทินเขาอะ
อืม
ผมก็ไม่เห็นว่ามีความขัดแย้งแม้กระทั่งตัวท่านนายกทักษิณเองเนี่ย
ครับ
ในอดีตกับ คุณอนุทินเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
อืม
อย่าเอาตัวผมมาเป็นที่ตั้งนี่ผมไม่เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทยนะผมเป็นแค่ครูใหญ่ผมเป็นแค่ลุงเนวิน
อ่า ให้เขาไปคุยกันเอง
เป็นเรื่องของพรรคเขา
อืม
ผมมาเป็นสมาชิกพรรคแต่ผมไม่ใช่ผู้บริหารพรรคผมไม่ใช่แกนนำพรรค
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุยกัน
คนที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยวันนี้กับคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยในวันนี้คนที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้คนที่อยู่ในพรรคประชารัฐในวันนี้
อืม ครับ
ไม่เห็นมีใครมีความขัดแย้งกันเนี่ย
อืม
ทำไมพวกคุณจะรวมกันไม่ได้อะ
อืม หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุยกันละนโยบายโอเคเป็นประโยชน์กับประชาชนเดินไปด้วยกันได้
เวลาคุณตั้งพรรคคุณประกาศนโยบายนู่นนั่นนี่โอ้ปรัชญาพรรคอุดมการณ์พรรค
อ่า
คุณพูดถึงแต่เรื่องประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
อืม
แต่ถ้าเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องที่มันเป็นประโยชน์ และเป็นความต้องการของประเทศชาติและประชาชนพวกมึงไม่ทำ
อืม
พวกคุณไม่ทำ
อืม
แล้วพวกคุณจะมาตั้งพรรคแล้วคุณจะมาเล่นการเมืองกันทำไม
อืม
งั้นก็แสดงว่าพรรคของคุณตั้งขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของพวกคุณไม่ได้ประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนใช่ไหม
อืม
ที่ผ่านมาเนวินชิดชอบก็พูดไม่เหมือนเดิมนะไม่เหมือนเดิมเมื่อก่อนเนวินเนี่ยอยู่ฝ่ายขวาแต่คราวนี้เนวินก็ ซ้ายก็ได้ ขวาก็ดีนะพร้อมไปหมดนะฮะแล้วบอกอนุทินเนี่ยเข้าได้ทุกฝ่ายเขาใช้หลัก balance of power เข้าได้ทุกฝ่ายซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ก่อนการเลือกตั้งไม่กี่วัน จากนั้นมา ทุกอย่างการเมืองเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เพื่อไทย ก็บอกว่าไม่มีนอมินี ไม่จับมือใครทั้งนั้นภูมิใจธงภูมิใจไทยก็ไม่จับมือ นะครับ และที่สำคัญมีการร้องเอาผิดทั้งกนกวรรณมีร้องเอาผิดทั้ง ศักดิ์สยามน้องเนวินด้วย จนเป็นที่มาคนหนึ่งถูกตัดสิทธิ์คนหนึ่งถูกพักการทำงาน นะครับแต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลมันเกิดอะไรขึ้นทำให้ภูมิใจไทยอยู่ในสภาพนี้ งานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้แล้วนะถ้าใครจำได้ผมเคยบอกว่าการเดินกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้เนี่ย สุดท้ายปลายทางเนี่ย มันจะทำให้ภูมิใจไทย ได้เป็นรัฐบาลและคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคืออนุทินชาญวีรกุล และผมตั้งคำถามย้อนหลังหุ้นส่วนจะได้ไหมฮะบอกว่าอ้าวและแบบนี้ พลเอกประยุทธ์ ทำมา8 ปี จะไปทิ้งพลเอกประยุทธ์เลยเหรอ จะไปทิ้งพลเอกประวิตรเลยเหรอ ซึ่งไม่ใช่ทิ้งเฉพาะพลเอกประยุทธ์อย่างเดียวนะทิ้งพลเอกประวิตรด้วยนะ จำได้ไหมฮะ จากนั้นมาไม่นานนะก็เกิดปรากฏการณ์ต่างๆปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังตามมานะครับอย่างที่เราเห็น เพราะมิฉะนั้นเนี่ยทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร จะชนะศึก แต่แพ้สงคราม และสิ่งที่ตามมาในอนาคตจะไม่มีใครกล้ารัฐประหารอีกต่อไป จะไม่มีใครกล้าทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติอีกต่อไป ในยามที่นักการเมืองพรรคการเมืองประเทศเกิดความแตกแยกเกิดการจลาจลการก่อการร้ายขึ้นมาจะไม่มีทหารเข้ามาเกี่ยวข้องจะปล่อยประชาชนตายกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพราะกลัว สุดท้ายปลายทางเหมือนพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์ และเหมือนทหารยุคเก่าๆที่ผ่านมา ผมถึงบอกถ้าจะฝ่ายขวาจะเดินหน้าพลเอกประยุทธ์ก็เดินไปให้สุด ดันไปให้สุด ฝ่ายทักษิณก็มองเห็นเหมือนกัน ว่าถ้าเดินแบบนี้ อนุทินเป็นนายกแน่ เพราะ ใช้พลังดูด ดึง4แม่ทัพ5แม่ทัพบ้านใหญ่ 4-5 หลังเข้าไปภูมิใจไทย ตอนนั้นแห่กันเข้าตบเท้ากันเข้าเลย สะดุ้งกันไปแถวไม่ใช่สะดุ้งอะผวากันไปแถว จากนั้นมา เนวินก็พูดอีกอย่างหนึ่งเปลี่ยนท่าที ตอนนี้เกมต่อไปมันควรจะเป็นอย่างไร นะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูง นะก็แน่นอนนะเกมต่อไปก็ คงต้องดันพลเอกประยุทธ์ต่อไป นะผมไม่เคยเจอพลเอกประยุทธ์ส่วนตัวนะไม่รู้เขาอยากจะเจอผมมั้งนะ <laughs> ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นหน้า นะครับตัวต่อตัวไม่เคยเจอนะครับก็ต้องดันพลเอกประยุทธ์ต่อไป ไปให้สุด นะครับ ถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์บางคนบอกเฮ้ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ได้ปี8 เดือน ยังไงเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี คนที่ขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องอนุทิน ก็ต้องบิ๊กป้อม หรือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถ้ากลับเข้ามาในอนาคตก็ได้ แต่ในภาคปฏิบัติการในเชิงงานยุทธการแล้วเนี่ย ทุกอย่างอยู่ที่พลเอกประยุทธ์เอง นะครับ ซึ่ง จะไปต่อ เกินไปอีก8 ปีอีก4 ปีก็ได้ไม่ใช่เป็นปัญหา อยู่ที่ท่านแม่นยำในยุทธศาสตร์ขนาดไหน ถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ อยู่ต่อจนตายนะฮะถ้าทำให้ประเทศดีขึ้นประชาชนพึงพอใจ เศรษฐกิจดีขึ้นยังไงอยู่จนตายใครก็ไม่ว่า แต่ถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์เป๋ไปเป๋มาเอาแต่พวกเอา อย่างที่เห็นนะ อย่างที่เคยเกิดขึ้นเอาที่ออกทะเลไปมหาสมุทร เรียบร้อย เขาก็เปลี่ยนตัวคนเล่น นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ สำหรับพรรคภูมิใจไทย จริงๆก็เป็นพรรคที่ดีนะ จับหลักถูกต้อง นะภูมิใจไทยจับหลัก เรื่องของกัญชาเนี่ย ไม่ได้เป็นคนคิดเองหรอกนะฮะเอาจากมหาวิทยาลัยรังสิต โดยดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นะ ซึ่งผมไม่ได้คุยกับท่านตั้งแต่แรกแล้วเรื่องกัญชาได้คุยหารือกันจนเป็นที่มาของให้อาจารย์ปานเทพเป็นแกนนำนะฮะ จนเป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วก็ เป็นการหาเสียงขึ้นมาจนรัฐบาลยอมที่จะให้มีการผ่อนปลนจนกระทั่งอนุญาตให้ใช้จนถึงปัจจุบันเพื่อการรักษาโรคเนี่ย นะครับผมก็พูดมาตลอดหุ้นส่วนคงจำได้ ตอนนี้ นะฮะทำไมภูมิใจไทยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เพราะคำพูดของเนวิน ตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังลุมกินโต๊ะเนวินไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขวา เกมจะปรับตัวอย่างไร นะฮะอยู่ที่ vision ของผู้บริหารเขาเอง นะครับซึ่งเรื่องนี้ยังมีเวลาอีกยาว แต่อย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ชั้นสูง ภูมิใจไทยยังคงอยู่ฝ่ายขวา แต่ความเป็นขวาของเขาถ้าไม่ชัดเจน ก็จะถูก ผลักออกนอกกระดานทันที ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน